ครับผมสำหรับก้อนหน้านี้นะครับก็มีประเด็นดราม่านะครับนักร้องลูกทุ่งก็ เบิ้ลปทุมราชล่ะครับว่าเหน็บ เหน็บแห้งอยู่ดอกครับสำหรับอ่า โชครถแห่เนาะครับเนาะ ก็บอกว่า ยิ่งใหญ่มาจากไสเนาะครับคือทำลายจิตใจได้แบบนี้เนาะครับ แล้วก็ก่อนสิ ภรรยาเพิ่นนะครับของเมียของโชคเนาะครับ ออกมาสวนกลับแล้วครับแล้วก็ แล้วเจอกันจ้ะพ่อรูปหล่อ รับคำขอโทษ เป็นเงินสดเท่านั้น ก็แสดงว่าต้อง เอ่อมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้วครับขอโทษซื่อๆก็คือสิบ่ได้ดอกตามโซเชียลนี่ ถ้าผิดหยังแน่ก็สิมีแต่ขอโทษขออภัย กระเช้าดอกไม้ คือมันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยละมั้งครับตอนนี้ บ่ว่าเฮ็ดผิดกับตำรวจหรือว่าหยังก็สร้างครับ นี่กระเช้าไหวงามๆนะครับ ครับนะครับก่อนอื่นก็สิเดี๋ยวสิเว้าเรื่องที่เบิ้ลปทุมราชนะครับเพิ่นโพสต์วางสิเด้อครับ นักร้องชอช้างนามสกุลรถแห่ ยิ่งใหญ่มาจากไหน ทำไมทำร้ายจิตใจน้องผมแบบนี้ เพิ่นขีดเส้นใต้นะครับ บอลตาพญา ไม่ต้องสัมภาษณ์เป็นข่าว แค่มาอธิบายส่วนตัวเดี๋ยวลบโพสต์ให้ นี่แหละครับเพิ่นโพสต์มาแบบนี้เนาะครับ แล้วก็ขอความเพิ่มเติมนะครับ เขียนฝากแฟนคลับเอ็นดูน้องบอล ซึ่งสิเขามาทำงานด้วยกันนะครับภายหลังสิมี อ่า ชาวเน็ตนะครับหลายคนจับโยงว่า นุ่มเบิ้ลเนี่ย หมายถึงโชครถแห่ เนื่องจากเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวครับโพสต์ตัดพ้อในครั้งนี้นะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เด้อ ผมขอใส่พื้นที่ชี้แจงหน่อยนะครับ เรื่องบ่มีอิหยังดอกคือ ผมเห็นน้องคนหนึ่งในโซเชียลน่ะซึ่งก็ดูมีแววสนใจ ก็เลยติดต่อไปมาออดิชั่นกับผม น้องเขาตอบตกลงนะครับว่ามาแต่พอมาถึงเวทีจริงอ่ะมันบ่เป็นจั่งซั้นพะนะครับ มันเล่นบ่เข้ากัน บ่คือในคลิปที่เห็นนะครับเนาะก็ทางวงก็เลย อธิบายว่า ต้องขอโทษน้องนะครับที่เฮ็ดให้เสียเวลา ระหว่างนี้ไปเดี๋ยว ไปกินกับพี่ได้จนจบทัวร์นะครับคือไปเฮ็ดงานจนจบทัวร์นี่แหละครับ แล้วเพิ่นสิจ่ายค่าเสียเวลาให้ ก็เพิ่นก็ว่ามันบ่มีอิหยังนะครับนะอยู่ดีๆนักร้องเพิ่นก็โพสต์ออกมา ว่าทั้งที่บ่รู้จักดอกครับ เฮ็ดให้เพิ่นเสียหาย แล้วก็บ่ถามก่อนว่ามันเกิดอิหยังขึ้นทางโชคนะครับ เพิ่นก็ บอกว่าเพิ่นก็บ่ได้ยิ่งใหญ่ มาจากไสดอกเพิ่นว่าเป็นนักร้องบ้านๆ ที่พยายามเฮ็ดโตให้มันดีขึ้นเรื่อยๆว่าจั่งซั้นนะครับ เพิ่นว่าบ่เข้าใจคือกันว่าที่ผ่านมา เป็นหยังคือเฮ็ดให้มันเรื่องใหญ่โตแท้พะนะ การคัดคนเข้าวงของเพิ่นน่ะ มันเป็นไปตาม เพิ่นที่ต้องการเนาะครับเนาะ ว่าจักได้ผู้ใดจังไดมันก็แล้วแต่เพิ่นดอกเพิ่นว่าเบิ้นนี่คนนอกเป็นหยังคือเข้ามา คือมาใส่ชื่อเจ้าของคักๆแท้คือว่าบ่เกรงกลัวกฎหมายแน่ว่าจั่งซั้นเนาะ ซึ่งกฎหมายนี่มันก็เข้าพรบคอมพิวเตอร์นะครับส่วนมากตอนนี้มีแต่ ตัวนี้อย่างเดียวล่ะครับส่วนมาก เพิ่นว่าเพิ่นเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจมากเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเพิ่นเองนะครับเห็นข่าวก็รีบประสานติดต่อ ไปอธิบาย แต่ว่านะครับเบิ้นบ่สะดวกคุย เพิ่นก็ว่าคุณเป็นนักร้องใหญ่ขนาดนั้นมารังแกนักร้องตัวเล็กๆแบบผมทำไม คือบ่เข้าใจจริงๆเพิ่นนะครับ นี่แหละครับเพิ่น เพิ่นโพสต์มาเนาะครับเนาะเพิ่นว่า ลำพังดราม่ารอบที่แล้วเพิ่นก็ ถืกคนด่าคักล่ะครับ ทั้งประเทศพะนะ กว่าสิผ่านมาได้แล้วก็กว่าคนสิเข้าใจ มันก็บ่ง่าย เพิ่นว่ามื้อนี้เนี่ยมาเจออีกรอบนึง เฮ็ดให้ตัวเจ้าของอ่ะรู้สึกว่า ถูกรังแกนะครับเนาะ ทั้งที่มันบ่เป็นเรื่องอิหยังนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เงียบมาตลอดแล้วเป็นหยังคนดังนะครับนักร้องดังๆคือมาแซะ แซะเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นว่าปล่อยผมร้องเพลงมีความสุขกับแฟนเพลงกลุ่มเล็กๆของผมบ่ได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ เมียของโชคนะครับก็ได้มาออกปกป้องสามี มันก็เป็นธรรมดาครับผัวเมียต้องปกป้องกันเนาะ แล้วก็โพสต์ข้อความว่า เอา ลบโพสต์กันหมดเลย งงนะโจมตีเราในที่สาธารณะ ไม่ต้องมาเคลียร์เป็นการส่วนตัวนะคะ นี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครเลย ไม่เคยอยากดัง แต่ก็ไม่เคยยอมเสียเวลา ที่โดนทำร้ายเหมือนกัน แล้วเจอกันนะจ๊ะพ่อรูปหล่อ นางเรียกฉันว่าน้อง แต่น้องรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นจ้ะพี่ ขอดำเนินการถึงที่สุดค่ะ ต่างกรรมต่างวาระ ทั้งนี้นะครับคุณเบิ้ลก็ได้ ลบโพสต์ดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็ได้มาโพสต์อีกนะครับเนาะโพสต์ขอโทษนะครับบอกวางสีด้วยครับ ขอโทษน้องชอมาณที่นี้นะครับ และขอโทษที่ผมเป็นบุคคลที่สาม และโพสต์พาดพิง ด้วยความน้อยใจ และใจร้อนแทนน้อง ส่วนยอหญิงน้องอีกคนนะครับ ยังไงกับผมแล้วแต่เขา ขอบคุณครับ เรื่องราวเป็นยังไง น้องกับเขาน่าจะรู้ดีมากกว่าผม จากนั้นนะครับภรรยาโชคก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าถ้าน้องหญิงคนนั้นหมายถึงนัท ก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้รู้ว่า ยังเด็กอยู่ อีกอย่างน้องขอคุยกับพี่แล้ว เพราะอยากอธิบาย แต่เห็นพี่บอกพี่ไม่สะดวก งั้นขอให้พี่คุยกับทนายน้องแล้วกันนะคะ กะคงสิ จบอยู่ที่ ศาลเนาะครับ ก็คงสิบ่หยังเนาะครับก็สิหมิ่นประมาทนี่แหละครับโดยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ก็สิประมาณนี้แหละครับคงสิ เหมือนเดิมครับก็เข้าไปเสียค่าปรับกันดูเบิ่งวางในโทษจำคุกหรือบ่ก็ แล้วแต่ศาลสิพิจารณาเบิ่งล่ะครับว่ามันเป็นจังได เสื่อมเสียคักขนาดไหนเนาะครับเนาะ เรื่องปรับก็แล้วแต่ศาลเฮาบ่ก้าวล่วงหรอกครับว่า สิปรับหน่อยปรับหลาย เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับแฟนคลับของไผของมันล่ะครับว่า ศาลเพิ่นสิตัดสินจังไดก็ บ่อยากให้มีปัญหากันหรอกครับเรื่องแค่นี้เอง ศิลปินนำกันนะครับก็เบิ่งกันหรอกครับถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยโลดครับ มันบ่มีหยังร้ายแรงหรอกครับผม บ่แม่นคดีฆ่ากันตายเนาะครับพอสิมาอันนี้กัน เอาก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับมันอยู่ที่ โตไผโตมันเนาะครับเนาะถ้า เฮาบ่ถูกด่ามันก็ เป็นจังซี่แหละครับมันก็ความรู้สึกไผมันเนาะครับเนาะ ครับ